ทำ Intro ใส่คลิปง่ายๆ ด้วยวิธีนี้ไปดูกันเลยค่ะ Intro ในที่นี้นะคะเป็นคลิปต้นคลิปนะที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสนใจกับผู้ที่ต้องการจะดูคลิปของเรานะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราไปที่ YouTube เลยนะคะ YouTube เมนูนะคะวันนี้อินจะมาแนะนำวิธีการทำ Intro นะคะสำหรับใส่คลิปของเรานะคะเป็น Intro ที่สำเร็จรูปนะคะ อุ้ย โอ้ไม่กด <laughs> ออกมาทำไม เป็น Intro สำเร็จรูปนะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรี ผ่านมือถือนะคะ เรากดที่ค้นหาเลยค่ะ แล้วไปที่คำว่านะคะ ที่หาคำว่า intro นะคะ intro template นะคะ template template มันจะมีขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า free intro template ไม่มีตัวหนังสือนะ เป็น 4K ด้วยนะคะ อย่างที่อินใช้ อินก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ที่เป็น new intro no text 2019 นะคะ intro แบบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าเราเลือกแล้วนะคะ สมมุตินะ วันนี้อินจะทำให้ดูในเรื่องของการเลือกมาสักตัวหนึ่งนะคะ สมมุติ อินจะเอาตัวนี้นะคะ มันกดเล่นไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าเราจะเอาตัวนี้นะคะ สมมุติว่าเราเล่นแล้วนะคะ เรากดดูแล้วเราโอเคเราชอบนะคะ ลองตัวนี้ให้เรากดที่ 3 จุดนะคะ หรือว่ากดคำว่าแชร์นะคะ ไปที่แชร์นะคะ แล้วกดที่คำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า down D O W N down with นี่เลยค่ะ แล้วกดไปอีกครั้งหนึ่ง ดาววิท นะคะ dawit.net ค่ะ อันนี้แหละ เมื่อเรา copy ลิงก์ของ YouTube เมื่อกี้แล้วนะคะ ให้เรามาวางตรงพื้นที่สีขาวๆ ช่องสีขาวๆ ตรงนี้นะคะ ขึ้นอะไรมานะคะ กดวางไปเลยค่ะ ค้างนะคะ กดค้างแล้วก็กดวางลงไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วลงมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลด this video ได้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่ kind master ค่ะ แล้วกดเครื่องหมายบวกนะคะ เอาวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะคะ เอามาใส่ กดเครื่องหมายถูกค่ะ ลองเล่นดูค่ะ น่ารักมาก เห็นไหมคะ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะคะ เสียงดังไป เห็นไหมคะ เขาจะเว้นช่องตรงกลางเอาไว้ให้ เราก็ใส่ชื่อของเราอะค่ะ ชื่อช่องของเราได้เลยนะคะอันที่สอง น่ารักมากเลย อันที่สาม ถ้าใครแบบทำเองไม่เป็นนะคะ เราใช้แบบ ของฟรีแบบนี้ได้นะคะ เขาทำมาให้เราแล้ว นะคะ ถ้าใครทำเองเป็น อินก็แนะนำให้ทำเองก็ได้ค่ะ อิน ก็ใช้ของแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่ดาวน์โหลดมาฟรีแล้วก็ ตัดต่อนะคะ ทีเนี้ยอินอยากจะเลือกไอ้ตัวเนี้ยนะคะ อันที่4นะคะ เราก็มาตัด คลิกค่ะที่วิดีโอ แล้วก็ตัดอัน ข้างหน้า ทิ้งนะคะ แล้วก็ตัดข้างหลังทิ้งค่ะ โอเค นี่เราก็เขียนชื่อเราค่ะ ตรงนี้ เขียนชื่อเรานะคะ เขียนชื่อช่องของเรานะคะ ชื่อช่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราเขียนลงไป ตรงช่องที่เขาทำขึ้นมาให้เราอะค่ะ เราจะแบบอาจจะหมุน นะคะทำให้มันใหญ่ขึ้น โอเค หรือแบบ ให้มันยาว cover อ่าฮะ โอเค ลองดู หรือจะให้มันแบบเคลื่อนมาทีละตัว ทีละตัวอักษร โอเค ลองเล่นดู ได้แล้ว ตกแต่งเองได้เลยนะคะ เพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็ได้เลยตามสบายเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเราทำได้แล้วเรา ก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ Export เราก็จะมี Intro เอาไว้ใช้นะคะ ในการทำคลิปทุกคลิปของเราเป็นของตัวเองจากการที่เราใช้แพลตฟอร์มฟรีอันนี้นะคะ ดาวน์โหลดฟรีมา แล้วก็ตกแต่งเป็นของตัวเองค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อินด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ